น้องถ่ายเราอ่ะ
อยู่ในพืชสัตว์โลก กำลังเดินยังไม่ทั่วเลยเนี่ย ที่นี่ไม่ค่อยร้อนนะลมโกกแต่ว่าแดด ร้อน
ครับตอนนี้เราอยู่บริเวณกระเช้าลอยฟ้านะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนกระเช้าลอยฟ้านะครับ ครับตามผมมาเลยครับ ครับนี่ก็เป็นกระเช้าลอยฟ้านะครับ ซึ่งตอนนี้ได้ทำการหมุนแล้วนะครับ เดี๋ยวพวกเราจะเข้าไป ขึ้นกระเช้าลอยฟ้ากันนะครับ ครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนกระเช้าลอยฟ้านะครับ ครับขึ้นมาบนนี้ก็จะเห็นวิวสวยๆนะครับ หลายที่เลยนะครับ
ปูยังสูงเลย
บอสเขียวตกก่อน
เงยสั้นๆครูสั้น ตัวครู ตัวครูสั่นตึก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 
ครูครับนู่นครูเลยค่ะอยู่ข้างล่างไม่รู้ชุดดำๆตรงนู้นแหละค่ะครับขึ้นมาบนกระเช้านี่นะครับ ก็จะเห็นหอคำหลวงด้วยนะครับ
สองรอบ
ครับเราจะเห็นวิวข้างล่างด้วยนะครับ
ชิงแบบตัว
หมด ครับเราก็ลงมาข้างล่างแล้ว
ทัวร์ม้าเจ็ดร้อยคนนะครับ อ่าโชว์บัตรโชว์ตั๋วนิดหนึ่งนี่ครับ เอาเอาเอาน้องเอาเอาน้องลงมาข้างล่างเลยนะครับ ครับผม อ่าระวังระวังจับน้องไว้นะครับ ไปขออนุญาตออกเดินทางนะครับ เอาเอาคุณแม่เอาไปจอดให้คุณแม่เลือกที่ก่อนนะครับสักสอง หอคำหลวงนะครับ สร้างตั้งแต่ตั้งแต่ปี สี่สิบเก้า แล้วนะครับเนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับครองราชย์ครบ หกสิบ ปีนะครับ เป็นสถาปัตยกรรมแบบล้านนาประยุกต์จำลองมาจากที่ประทับของกษัตริย์ล้านนาในอดีตนะครับ มางานพืชสวนโลกอ่ะ ต้องลงเก็บภาพของคำหลวงนะครับไม่งั้นจะเหมือนมาไม่ถึงวันนี้โอกาสดีด้วยคนไม่ค่อยเยอะนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์ถ่ายภาพออกมามีแต่คนครับหอคำหลวงเลยอยู่นิดเดียวนะครับ <laughs> ป้าป้าแนะนำนะครับ คนเยอะจริงๆนะครับ
เชิญด้านนี้เลยนะคะลงมาจากรถด้านขวามือถ่ายรูปได้ เชิญเลยค่ะถ่ายรูปฟรีขวามือเลยนะจ๊ะ ถ่ายรูปฟรีทิ้งไว้ไปเดินเที่ยวกลับมาได้รับรูปเลยนะจ๊ะ หนึ่งนิ้วคูณสองนิ้วจ่ายให้ฟรีไปเลยนะ
ครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในบริเวณ หอคำหลวงแล้วนะครับ ครับด้านข้างก็จะเป็นจิตรกรรมฝาผนังนะครับ ครับเดี๋ยวตามผมมานะครับผมจะเดินชมบริเวณหอคำหลวงครับ ครับนี่เป็นพระกรณียกิจของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ พระองค์ทรงทอดพระเนตร ไร่ ฝิ่นของชาวบ้าน บ้านม้งดอยปุยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับ เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสามนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปเดินชมทางอื่นต่อเลยนะครับตามผมมาครับ
ยาวกว่าครึ่งกิโลครับ บวกไม้เลื้อย ส่วนขวามือนี่เป็นสวนบัวนะครับ มองเข้าไปครับเห็นถ้วยกาแฟที่วางอยู่บนม้านั่งไหมครับนั่นแหละครับบัวจิ๋วบัวที่เล็กที่สุดในโลกปลูกได้ไหมในถ้วยกาแฟนะครับสายหัน นี่นี่เห็นไหมนี่นี่ ครึ่งกิโลเลยนะครับ อืม ท่านใดนะครับที่ยังไม่กลับบ้านตอนนี้ผมแนะนำสถานีนี้เลยนะครับ ท่านใดที่ยังไม่กลับบ้านตอนนี้ผมแนะนำสถานีนี้สถานีนี้เลยนะครับสวนสมุนไพร ด้านในนะครับ เป็นหม่อนไหมแล้วก็ยังสามารถเดินลัดไป หมดแล้วครับสิ้นสุดการเดินทางแล้วครับ ขอบคุณท่านมากใช้บริการรถรางของเรา
บอกบอกมาเตอะ บอกบอกมาสักคำเตอะ บอกมาว่ากึดจะใด กึดกับอายอย่างใด กึดกับเขาจะใด ไผที่อยู่ในใจน้อง บอกบอกมาเตอะ บอกบอกมาสักคำเตอะ บ่ใจสองคนบ่ได้ บอกเตอะบ่ต้องอาย อย่าสองอกสองใจ เลือกไผสักคนเตอะน้อง งึมงึมงำงำงุนงงไอดูบ่ออกรุงรุงรังรังเรรวนไอดูบ่ออกอิดอิดออดออดอึดอัดไอเดาบ่ออก บอกมาเถอะแม่ยิง บอกบอกมาเถอะ บอกบอกมาสักคำเถอะ บอกมาว่ากึดจะใด กึดกับอายอย่างใด กึดกับเขาจะใด ไผที่อยู่ในใจน้อง บอกบอกมาเถอะ บอกบอกมาสักคำเถอะ สองคนบ่ได้ บอกเถอะบ่ต้องอาย อย่าสองอกสองใจ เลือกไผสักคนเถอะน้อง จริงจริงจังจังจริงใจสักคนใดก็คนใดคนใดเอาไปสักคนใดก็ดูดูดีดีเอาดีสักคนใดก็ บอกมาเถอะแม่ยิง งึมงึมงำงำงุน